สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ <coughs> นี้เราจะมา เปลี่ยนปั๊มติ๊ก นะครับเนื่องจากว่า มีความรู้สึกว่าปั๊มติ๊กเนี่ยใช้มา สองแสน หกหมื่นกิโลแล้วนะครับอันนี้ตัวที่ติดมากับรถ นะครับมันถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนถึงมันจะไม่แสดงอาการอะไรมากมายนะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนปั๊มติ๊กส่วนกรองนี้ก็เปลี่ยนแล้วนะครับ เพราะนั้นเราก็พยายามที่จะเปลี่ยน นะครับเพื่อให้แรงดันน้ำมัน คงที่นะครับ พอใช้ไปนานความเสื่อมของปั๊มติ๊กมันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะอาจจะเปลี่ยนเฉพาะปั๊มติ๊กตัวนี้นะครับตัวอื่นเราไม่ได้เปลี่ยนส่วนที่กรองนี่ก็เปลี่ยนปกติอยู่แล้วนะครับ กรองเบนซินนะครับกรองหยาบ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า วิธีการเปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับ มันก็มีสายไฟนะ ที่จะต้องเปลี่ยนด้วยนะสายสายปั๊มติ๊กนะครับ ซึ่งตัวเดิมเราจะออกนะครับเพราะว่า ปั๊มติ๊กตัวนี้สายไฟมันก็จะต่างกันนิดหนึ่งนะครับ สายปลั๊กจะต่างกับตัวเดิมนิดหนึ่ง นะเราก็เพียงแต่เอาตัวนี้ออกนะครับ เอาออกนะครับ ต้องออกก่อนนะฮะ เนี่ยตรงนี้มันจะมีล็อกอยู่นะฮะสามล็อกด้วยกัน นะฮะ เนี่ยสามล็อก นะครับแล้วก็ เอาออกนะฮะสามล็อกเนี่ย นะครับ ค่อยๆออกนะครับ ต้องขออภัยนะครับเพราะว่ารู้สึกว่า ไม่ค่อยถนัดนะครับ เนี่ย ก็ออกนะ มันก็จะออกง่ายๆนะฮะ มันเป็นตัวล็อกอยู่ นะฮะล็อกสามล็อก อันนี้เป็นล็อกกรอง ใช้สกไรงัดเบาๆนะเดี๋ยวมันจะหัก อันนี้เป็นกรองนะเป็นกรอง อ่า กรองเบนซินหยาบนะครับ ตัวนี้ยังใช้ได้อยู่โอเคนะครับ ทีนี้เราก็จะมาถอดปลั๊กตัวนี้นะ เนี่ยปลั๊ก นะ ต้องดูให้ดีนะฮะว่าตรงไหนขั้วบวกตรงไหนขั้วลบนะครับ ซึ่งเราจะต้องใส่ปลั๊กตัวนี้แทนเข้าไป นะ ทางโน้นนะเป็นขั้ว ขั้วบวกนะฮะสีน้ำเงินเนี่ยขั้วบวก สีดำก็ขั้วลบนะครับแล้วก็ใส่เป็นแบบนี้นะฮะ เหมือนกันนะปลั๊กตัวนี้เหมือนกันใส่ได้เหมือนกันนะครับ ถอดนี้ก่อนนะถอด ถอดก็กดง่ายๆนะฮะ มือผมก็ กดตรงนี้นะแล้วดึงออกง่ายๆเนี่ยก็เป็นปลั๊กแบบนี้ ซึ่งเราก็ต้อง นะฮะเปลี่ยนอย่างนี้นะฮะต้องใส่เป็นแบบนี้ ปลั๊กเดิมกับปลั๊ก ของมันจะอาจจะไม่เหมือนกันนะฮะ ไม่รู้จะทนทานมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่สายไฟเท่ากัน แต่รูปปลั๊กมันอาจจะไม่ต่างกันนะครับ รูปปลั๊ก จะเป็นแบบนี้นะฮะ เห็นไหม แล้วก็เสียบไปก่อน เสียบทิ้งไว้ก่อน นะฮะ ด้านโน้นคือขั้ว ขั้วบวกนะครับอย่าใส่สลับนะครับใส่สลับเดี๋ยวปั๊มติ๊กหมุนกลับ นะครับ แบบนี้ก็เป็น ทีนี้เราก็ดึงปั๊มติ๊กออกมาได้เลยนะฮะ เอาปลั๊กออกก่อนนะฮะ ดึงออกได้เลยครับปลั๊กปลั๊กตัวนี้ เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งฮะ เอาดึงปลั๊กปั๊มติ๊กมาแบบนี้นะฮะ ปึ๊บ มันจะมีซีล อยู่ข้างในนะครับ ตอนนี้เราก็ เอาออกนะฮะเอาออกนี่ นี่มันจะมีล็อกอยู่นะฮะเห็นล็อกล็อกไหมฮะ ล็อกเรากดฮะกดแล้วก็ดึงออกได้เลยปึ๊บ กดตัวนี้ ปึ๊บ โอเคนะฮะตัวนี้เป็นตัวสวมนะฮะสวมแบบนี้ แล้วก็จะมีซีลอยู่ข้างใน นะ ซีลสีดำนะฮะอยู่ข้างในนู้นนะฮะเห็นไหมฮะ ซีลข้างในด้านในนะ ซีล เป็นโอริงนะฮะเป็นโอริง แล้วก็ใส่ไว้ที่เดิมฮะไม่ต้องออกมาเพราะมัน ของเดิมมันไม่ ก็ใส่ไว้ที่เดิมนะฮะ เป็นโอริงสีดำๆใช้ตัวเดิมนะครับ อันนี้คือดูก่อน ความแตกต่าง นะครับ มันก็เหมือนกันนะฮะ เพียงแต่ว่าปลั๊กมันจะต่างกัน อันนี้เป็นปลั๊กน่าจะเป็นปลั๊กรุ่นใหม่อันนี้เป็นปลั๊กรุ่นเก่า ครับขนาดตัวเท่ากัน นะครับ ด้านหลังคนละสีนะฮะแต่ใช้ได้นะครับ อันนี้บอกว่ายี่ห้อ Denso Made in Made in Japan นะครับ กล่องของมันก็เป็นแบบนี้ เนี่ยกล่อง ทีนี้แท้หรือไม่แท้นี่ก็ ผมก็ดูไม่ออกนะครับ ดูไม่ออกว่าแท้หรือไม่แท้ แล้วก็ใส่ไปเหมือนเดิม นะครับค่อยๆใส่เข้าไป แต่อย่าลืมใส่ตัวนี้นะตัวสีขาวเนี่ย ใส่ค่อยๆใส่ไปนะ ใส่ก็กดให้แน่นลงไป เนี่ยมันก็จะพอดีปึ๊บ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ กดลงไป นี่มันก็เป็นแบบนี้นะ <coughs> กดให้แน่นนะ อ่าเสร็จแล้วก็ใส่สายไฟ นะ ที่สายไฟเนี่ยนะครับมันก็จะมีบวกลบที่จริงแล้วอาจจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ แถบนี้คือขั้วบวกนะฝั่งเนี้ยเนี่ยมันจะมี ลบบวกนะครับ ลบบวก แถบนี้คือทางบวกนะครับ ผมที่ใส่ไปแล้วนะซีน โอริงก็ออกมานิดนึงแล้วก็ยัดใส่เหมือนเดิม นะครับ <coughs> กดเข้าไป เป็นดักกึกนะครับ เนี่ยดักกึก เสร็จแล้วก็ใส่ นะฮะ ใส่ได้นะฮะ ใส่ปลั๊กไป เห็นไหมครับ ลองดึงดูจริงปลั๊กสนิทไหม เข้าสนิทนะครับ โอเค เนี่ยเป็นลักษณะนี้ ดูอีกทีนะครับ โอริงจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะโอริง ป้องกันน้ำมันมัน ออกนะครับก็ใส่ไป ทางที่ดีก็ใส่โอริงไปก่อน นะครับใส่โอริงนี้ไปก่อน ใส่ให้อยู่ใน ในวงตรงนู้นนะ เห็นไหมครับ ใส่โอริงไปก่อน เนี่ยเห็นไหมโอริง ใส่เข้าไปก่อนนะครับ ดันเข้าไปเลย เดี๋ยวมันแน่นเอง ใส่โอริงเข้าไปแล้วปุ๊บนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เอาหลุด ขาวๆหลุดนะครับ วงกลมขาวๆ นี่นะใส่ไว้ด้านไหนก็ได้ครับตรงนี้เหมือนกัน ยกขึ้นนิดหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้มันหลุด กดเข้าไป มันดังกึ๊กเนี่ย โอเค ก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จตรงนี้นะ สายไฟ อันนี้ก็เก็บไว้ นะครับเก็บไว้ ส่วนตัวเดิมนี่ก็ เก็บไว้ก่อนนะฮะ เผื่อมีปัญหาทีหลัง เสร็จแล้วเราใส่นี่ครับ ใส่ต้องให้ดูให้ตรงนะครับ มีเขี้ยวอยู่สามเขี้ยว กดเข้าไปมันจะล็อกเลยล็อกปั๊บ ตรงนี้ต้องตรงรูด้วยนะ มือไม่ถนัด ต้องตรงรูด้วย เป็นตัวกรองนะกรองเบนซิน เนี่ยมันก็จะดังแก๊ก เห็นไหม ทุกอย่างพอดีเป๊ะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปใส่ เหมือนเดิมนะครับก็ใส่ง่ายๆตอนใส่ผมก็จะ ไม่ไม่ถ่ายให้ดูนะครับ โอเคนะครับถ้าท่านใช้มานานพอสมควรนะครับอย่างระดับแสนโลสองแสนโลเนี่ย นะครับความดันของปั๊มติ๊กนะมันอาจจะเสื่อมลงอาจจะยังไม่เสียเท่าไหร่นะครับแต่ว่า มันจะต้องมีความมีมาตรฐาน นะครับ นั้นเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนราคาซึ่งก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับไอตัวเนี้ยแต่ถ้าเราซื้อทั้งหมดเนี่ยมันจะแพง นะครับเราซื้อเฉพาะ ตัวที่เป็นตัวปั๊มจริงๆนะครับแล้วก็สายไฟ อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ประหยัดเงินไปเยอะ นะครับส่วนโครงสร้างหรือเสื้อของมันเนี่ย นะครับเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนมันก็ได้นะครับ โอเคนะครับถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็โปรดกดไลค์ กดแชร์ นะครับและกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ